เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะอาหมูคาไลนะคะ
โอเคครับผมสวัสดีครับพี่หมูครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมน้องเพลงเป็นไงบ้างเมื่อกี้ลีลาของอาหมู
โอ้ยมันมากอ่ะ
สุดยอดไหม โอ้โห
ก็
แฟนๆกรี๊ดมากเลยเมื่อกี้เหยียบสายแจ็คใช่ไหมพี่
ก็คือบรรยากาศมันดีไงเราเราก็เลยแบบเออเหมือนทำงานร่วมกันคนดูแล้วก็ศิลปินก็สนุกไปด้วยกัน
อ๋อ ครับ ครับ ครับผม ครับผมฮะพี่หมูครับผมงานวันนี้ประเมินแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
ก็เรียกว่ามันทำให้แบบว่าวงการดนตรีเราเนี่ยมันมันไม่สุด
ครับ
มันสามารถส่งแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้มันมันต้องมีกิจกรรมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
สำหรับนักดนตรีที่แบบว่า มันมันเขาเรียกมันไม่ใช่สายป๊อปไงมันจะยากหน่อยคือถ้าเรามีดนตรีอย่างนี้แล้วมีที่ที่ที่ให้เล่นให้
ครับ ครับ ครับ
มีทำกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้นักดนตรีเราเนี่ยก็ยืนยาวต่อไป
ครับผมเห็นแฟนๆกรี๊ดกันน่าดูเลยครับพี่ไม่ว่าไม่ว่าศิลปินท่านไหนจะออกนะลูกนะเห็นไหมตอนที่เราอยู่หน้าเวทีนะโอ้โหแบบโอ้โหมีศิลปินออกมากรี๊ดน่าดูเลยครับผม
อ่าอ่า ก็คือก็คือคนคนคนไทยเดี๋ยวนี้ดูดนตรีแบบดูคอนเสิร์ตเงี้ยโอเค
ครับ ครับ ครับ
ดีดี ดีเลยคือให้ความร่วมมือ
<laughs> พี่หมูจะฝาก ฝากอะไรให้กับแฟนๆบ้างครับพี่
ก็ขอฝากอืมเกี่ยวกับวงการดนตรีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร็อกเป็นป๊อปอะไรเงี้ยถ้าเรามาแบบ
ครับ
เวลาเรามีกิจกรรมเรามาอุดหนุนกันมาดูอะไรเงี้ยมาให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันสนุกร่วมกันเงี้ยมันทำให้วงการดนตรีเราเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็จะเดินหน้าต่อไป
ครับ
สู้สู้ชาวต่างประเทศได้เหมือนบอลไทยตอนเนี้ย
โอเคครับผมขอบคุณพี่หมูคาไลครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
อ่าแล้วอย่าลืมเอฟเฟกต์ผมนะครับ ขอบคุณมาก ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ